สวัสดีครับอยู่กับผมอีกแล้วนะครับหมูน้อยร้อยท่อครับ เดี๋ยวคลิปนี้จะพามาชม เสียงท่อหกล้อดั้มกรีนครับหลังจากใส่ปลายมายังไม่ได้รีวิวเลย เดี๋ยวไปดูท่อก่อนครับ โอ้ นี่ครับ โอ้ย โมดิฟายได้สวยมากครับ โอ้ นึกว่างูครับ สวยอยู่ครับ โอ้มองยืดไหมมาตรฐานแต่ว่า อืม นี่ เปิดไหมเปิดไหม แห้ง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  ดัง มือนั้นยังแปรดแปรดแปรดอยู่ นี่ครับ เดี๋ยว ลองเบิ่นเนี่ย เออลั่นอยู่ครับ เอาเอียงวะ บุญบุญบุญ ควันขโมงเลยครับเหมือนกันกับรถผมเลยโอ้ยรถผมจะเยอะกว่า นี่ก็อยู่กับ ทีมงานบุญรอดครับวันนี้ รถก็ไม่ได้ล้างครับ ผู้ใดไปวาดรูปมีอย่างอีกแล้วนี่ <laughs> หัวหน้าแม็กครับ โอ้ย เงาแวบเลยครับ ถูสมือวะนี่ ถูสมือวะกระจกนี่ ถูสมือวะกระจกนี่ เนี่ยโอ้
โอ้ยเปลืองน้ำมันเลย ว่าแลนไปน้ำมันเหมือนเนาะ
เหมือนค่าตีนเลยนะ อยู่ใส่
อยู่สายหนึ่ง
โอ้ คือโหดไหลของแท้เลย ป่าแดงครับ ทำอะไรนี่ อันอันอันนี้บอกเจ้าของทีมันวะ
แมน แล้วก็ตาเถาๆคนหนึ่ง
อ๋อ เนี่ยครับตอนทำถนนก็วิ่งเส้นนี้แหละไงกุ๊บใส่ ที่พักของตาแกครับ ตอนนี้ก็มาแล้วครับห้าคันครับ แซม <laughs> จะอ้วกแล้วครับไม่ได้ถอน อ้วกอะอ้วกอะ
ก่อนไปแลนใส่มาเนี่ย
ฮะ
ก่อนไปแลนใส่มาเนี่ย
ไปดงรัก ใส่ทอนี่อีกนี่ ทอหน่อยๆ บังฝุ่นครับเหลือแต่ใส่เนี่ยครับหลังเก๋งนี่แหละครับ ถ้าใส่ก็บังฝุ่นครบแล้วครับ ก็เหลือบันไดครับ บันไดขึ้นหัวเก๋ง แซม อันนี้อันนี้ใส่แล้วไปใส่มาใหม่ไปเฮ็ดมาใหม่บ่นี่ ใส่ที่แหลกงอขึ้นมาหม้องนี้ออกมาหม้องนี้เลยบ่
อืมมันมันมันหล่นออกมาไหม เลยไปเห็นไหม
นี่ครับไป modify มาใหม่ครับ สร้างเสื่อมฝีมืออยู่นี่อย่างงามเลยว่ะ สร้างไหนสร้างเตี้ยบ่
อืม
เชื่อมสวยครับ เอ้ย
โอ้ โอ้ยังเนี่ย ฮะ ปาด
<laughs> อย่าอย่าอย่า ของแท้ครับของแท้ มาใส่เกิดพื้นรถเขาอีก
เออ โอ้ยดังเหรอ
ชอบใจครับ เออ
เออ
ชอบใจครับไปบอกน้ำกินจัดเลยครับ
เปิดเฟซอ่ะ ยกขัดยังไงวะ
ฮะ
ยกขัด
นี่มึงนี่
นี่
สิบสองนิ้วเหมือนกันครับ
เท่วะ
สาวญี่ปุ่นครับ โอ้ยขวดน้ำครับทีมกัน เอ
โอ
อ้
ปวดโพด
มอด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  เบื้องน้ำมัน
แดดอะ
กลับมือแรงไปเอาพอเลย แต่ว่ามือแรงไปเอาสแตนเลสเลยพอ <laughs>
เฮ้ย ไม่จำเลยวะ แบบนี้นะวะ
นี่ครับ <coughs> กำลังจะเริ่มงานแล้วครับ ลอกนาครับที่ลอกก็เยอะอยู่ครับนี่ น่าจะลอกมาถึงตรงนี้ครับ ตรงนี้ก็น่าจะลอกเหมือนกัน โอเคครับเพื่อนๆอย่าลืมกด subscribe กดไลค์กดแชร์ให้ผมด้วยนะครับ เจอกันคลิปหน้าแล้วกันครับบ๊ายบายครับ